สวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่สนามบินบ่อฝ้ายหัวหิน
ครับ
ดูโครงการเป็นศูนย์บัญชาการฝนหลวงโครงการจริงแล้วก็มีโครงการที่บินช่วยลดฝุ่นในกรุงเทพมหานคร มีกี่ศูนย์เนี่ย
60ครับ
นี่ก็คือเครื่องบิน มีทั้งหมดกี่เครื่องนะเนี่ย
ของที่จะช่วยกรุงเทพมหานครเนี่ยมี10เครื่อง
10 เครื่องเลยท่านพรหม เรียบร้อยดี
จุดเริ่มต้นของการ วิจัยเรื่องของฝุ่นก็คือเราทำเรื่องวิจัยถึงด้านเมฆด้านการเกิดฝนอยู่แล้วเครื่องบินวิจัยที่เรามีอยู่ตอนนี้
ครับ
วัดฝุ่นว่ามีปริมาณเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วเราจะไปทำงานที่ระดับความสูงเท่าไหร่ที่จะระบายฝุ่นออกไปได้นะครับเราจะใช้การก่อเมฆและเลี้ยงเมฆ
ครับ อ่า
เพื่อดูดซับฝุ่นตอนนี้นะเราจะไม่ใช้วิธีทำให้ฝนตก เพราะการที่ทำให้ฝนตกเนี่ยเราพบว่ามันจะยิ่งเพิ่มฝุ่นด้วยซ้ำ
อ่า อ๋อ
เรานี้คือเราต่อยอดตำราฝนหลวงพระราชทานมาใช้ในด้านนี้ด้านอีกวิธีหนึ่งก็คือที่เราวิจัยมาใหม่ก็คือการลดอุณหภูมิชั้นบรรยากาศผกผัน
อ่า ครับ
จากผิวพื้นขึ้นไปเนี่ยถ้าเราขึ้นไปในที่สูงยิ่งสูงยิ่งหนาว
อ่า
พอช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันจะเกิดลักษณะของอุณหภูมิผกผันขึ้น
inversion
ครับซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ครับ
ตัว inversion ตรงนี้น่ะมันจะ เป็นตัวกั้นฝุ่นไม่ให้ลอยขึ้น
เป็นเหมือนฝาชีที่ครอบไว้
ผาชีใช่
นี่
ที่เราจะทำก็คือเราจะไป โปรยน้ำแข็งแห้ง
จุดที่อุณหภูมิมันผกผัน
ครับเพื่อที่จะให้อุณหภูมิตรงจุดที่เกิดผกผันเนี่ยเย็นลงพอเย็นลงฝุ่นที่อยู่ข้างล่าง
อ่า
และมีความร้อนเยอะเนี่ยมันก็จะถ่ายเทความร้อนแล้วก็ระบายขึ้นไปสู่ด้านบนนะครับซึ่งวิธีที่เราโปรยเราจะโปรย2วิธีก็คือเรื่องของการบินวนเป็นลักษณะของก้นหอย
อ๋อ
อีกวิธีหนึ่งก็คือบินเป็นลักษณะของสลับพันป่าให้ได้เชิงพื้นที่นะครับ
คือปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องวิทยุการบินเพราะว่ามันเป็นเขตที่บินลำบากนะเพราะฉะนั้นการจะไปบินในกรุงเทพเลยก็ไม่ใช่ง่ายแต่ว่าวันก่อนก็ได้มีการหารือร่วมกับทางกองทัพอากาศวิทยุการบินฝนหลวงหลายหน่วยงานเลยอ่ะวิทยุการบินก็ช่วยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เราไปบินในกรุงเทพได้ใช่ไหมปีนี้แล้วเรื่องฝุ่นมันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะหลายฝ่ายช่วยกันนะก็ขอบคุณทุกส่วนนะครับแล้วก็ฝนหลวงทุกจังหวัดเลยที่เมื่อกี้ได้คุยกันนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะสวัสดีครับ